สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่11บุลราชธานีลงพื้นที่ติดตามโครงการนำร่องต้นแบบการพัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากล EUNOP ด้วยวิธีการบริหารจัดการน้ำเพื่อการทำเกษตรอินทรีย์โดยมีนางทันทิตาบุญยมณีกุลรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพร้อมด้วยดรชัดพลสายพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ประเมินผลนางประเทืองวาจรัตผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่11อุบลราชธานีและคณะเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่นักกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตมเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนตำบลผักใหม่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดสีสเกตโดยมีพลตำรวจหญิงนันมณัฐธรรมรงรัฐที่ปรึกษาโครงการและนายภัยทูลฝางคำ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรายงานผลการดำเนินงานสมาชิกเกษตรกรผักใหม่ได้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้มาตรฐานอินรีย์อีกทั้งยังมีการปลูกพืชหลังนาได้แก่ถั่วเขียวกระเจี๊ยบแดงโดยเฉพาะถั่วเหลืองที่ได้รับมาตรฐานแฟร์เทรดพร้อมทั้งนำผลผลิตต่าง มาแปรรูปเพื่อจัดจำหน่ายสินค้าสร้างไรายได้เพิ่มกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้พัฒนาไปอีกขั้นกับการเป็นผักใหม่ฟาร์มฟาร์มนวัตกรรมเกษตรสมัยใหม่สู่ความยั่งยืนต้นแบบสมาร์ทฟาร,ร์ม,มิ่งโมเดลที่นำจุดแข็งของพื้นที่และน้อมนำพระราชดำริแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ภายใต้6โซนการเรียนรู้ได้แก่โซนพืชผัก โซนข้าวและพืชหมุนเวียนโซนสระน้ำเพื่อการเกษตรโซนพืชผสมผสานสร้างรายได้โซนโซนลาเซลล์เพื่อการเกษตรและโซนแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนในวันนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญของเกษตรกรชาวผักใหม่ในการพัฒนาชุมชนและฟาร์มให้ดีขึ้นพร้อมส่งต่อองค์ความรู้ไปยังชุมชนอื่นๆ สร้างความภาคภูมิใจให้แก่อาชีพเกษตรกรต่อไป